โอ้โห อ่านรีวิวตัวเองชื่นใจมากๆเลยค่ะ ซื้อประจำ ซื้อใน TikTok Shop จนตอนนี้กลายเป็นลูกค้าประจำไปแล้วนะคะ ครีมไข่มุกดีจริงค่ะ แล้วก็ซื้อใน TikTok Shop ยังได้รับส่วนลดนะคะ ตอนนี้รักแบรนด์นี้มาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตัวเองหนูก็ชอบเหมือนกันนะคะ สามารถช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้โดยที่หน้าไม่บางเลยทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ใช้ครีมไข่มุกนะคะ ทาทุกวันในตอนกลางคืนนะคะ ครีมตัวนี้มีความเข้มข้นมากกว่ามาสก์ธรรมดาถึง 3 เท่านะคะ ใช้แล้วหน้าไม่แห้ง ไม่แสบ ไม่บาง ไม่ลอก ใช้แล้วหน้าสว่างกระจ่างใสนะคะ บอกเลยใครใช้ประจำนะ คนข้างๆทักแน่นอนว่าไปทำอะไรมา ผิวหน้าดีขึ้น ฝ้าจางลงนะคะ ใครที่สนใจนะ กดซื้อที่ตะกร้าสีส้มตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่กดที่ตะกร้าสีส้มตรงนี้ไม่เป็น กดออกด้านนอกทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าจิ้มลิงก์ตรงนี้ได้เลย หนูมีโปรครีมให้นะ โปรครีม 4 ปกติ 1,200 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น ใช้แล้วหน้าสว่างกระจ่างใส ผิวหน้าเรียบเนียน โดยไม่ทำให้หน้าบาง ไม่ไวต่อแดดด้วย นี่ค่ะ ครีมไข่มุกของแบรนด์เรา